ทุกคนวันนี้มีจะมาป้ายยา ของที่มีใช้ทุกวัน It's a new sasi DailytTintedLipBalm เขามีทั้งหมด หก สีเลยค่ะ บอกเลยสีน่ารักทุกแท่ง เดี๋ยวจะ swatch ให้ดู นี่ดูสิ มีตั้งแต่โทน pink หวาน จนถึง brown นัวๆ คือครบทุกลุคเลย Look at that texture, so soft and creamy แต่สีที่มีชอบสุดคือนี้เลย Dewy Rose เอมี่ทาเกือบทุกวันที่ได้มาเลยนะคะ สีมันขึ้นพอดี ไม่แรงไม่จืด ปากดูสุขภาพดีมาก It feels so light ไม่เหนียวไม่หนักเลยค่ะ เนื้อ balm เขาดูชุ่มชื้นแล้วดูใส ๆ แบบ glassy finish. Honestly, this one's my fave now. ใช้ได้ทุกวันเลยอะแบบ so easy, so natural. เนื้อ balm super soft and comfy แล้วที่สำคัญเขาให้ความชุ่มชื้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แท่งเดียวเอาอยู่ทั้ง moisturize and the lip color is absolutely gorgeous.
หาซื้อได้ที่วัตสันและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ คิดว่ามี่เหมาะกับสีไหน คอมเมนต์มากันได้นะคะ